ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ต ให้บริการด้านสุขภาพช่องปาก ด้วยเครื่องมือทันตกรรมที่ได้มาตรฐาน ปลอดภัย ปลอดเชื้อต่อผู้รับบริการ ข้างในศูนย์ทันตกรรมจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้อยด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศูนย์ทันตกรรมนะคะ
ค่ะ
ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตค่ะ พี่น้อยค่ะเป็นผู้ดูแลนะคะ ศูนย์ทันตกรรมเป็นหัวหน้าหน่วยทันตกรรมนะคะ
ใช่ค่ะ
ทันตกรรมที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตของเรามีอะไรบ้างคะพี่น้อยคะ
ค่ะก็มีทันตกรรมทั่วไปนะคะก็มีแล้วก็มีจัดฟันมีทำรากฟันเทียมมีทำฟันปลอมมี อุดขูดถอนผ่าฟันคุดมีหมอศัลยกรรมเฉพาะทางค่ะ
แล้วทันตกรรมพิเศษของเราอะค่ะ พี่น้อยค่ะมีอะไรบ้าง
ถ้าทันตกรรมพิเศษนะคะก็หมอเฉพาะทางโดยตรงก็จะมีหมอฟันปลอมครอบฟันสะพานฟันแล้วก็มีรากฟันเทียมค่ะแล้วก็มีจัดฟันมีรักษารากฟันค่ะหมอเอนโดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จัดฟันของเรามีกี่แบบคะพี่น้อย
มีสอง จัดฟันของเราก็มีแบบใสแล้วก็มีแบบเหล็กค่ะ
มีแบบเหล็กนะคะ
จ้ะ
และสิทธิ์อะค่ะที่ใช้ในการรักษาลูกค้าสามารถใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างคะ
ค่ะก็ที่นี่นะคะก็จะตั้งเบิกตรงของสิทธิประกันสังคมได้นะคะปีละ900บาทเราก็ตั้งเบิกให้เลยแล้วก็จะมีประกันชีวิตค่ะของบริษัทต่างๆที่มีเรื่องทำฟันไว้ก็สามารถตั้งเบิกให้โดยตรงได้ค่ะแล้วก็มีคอนแทคของบริษัทที่มีสวัสดิการเรื่องการทำฟันค่ะ
ค่ะ แล้วลูกค้าสามารถที่จะ walk in มาได้เลยไหมคะ
ค่ะ walk in ก็ได้นะคะ walk in เราก็รับแล้วก็หรือว่าจะนัดหมายก็ได้ค่ะถ้านัดหมายก็จะได้ตามคิวที่นัดแล้วก็สามารถนัดทางผ่านทางไลน์แล้วก็ทางเพจโรงพยาบาลได้เลยหรือว่าจะโทรศัพท์มานัดหมายก็ได้ค่ะ walk in ก็รับค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่น้อยมากๆเลยค่ะสำหรับนะคะลูกค้าที่สนใจจะรับบริการนะคะทำฟันไม่ว่าจะเป็นทำฟันประจำปีนะคะ หรือใครที่แบบว่ามาทำฟัน 6 เดือนที่แล้วให้กลับมาทำฟันอีกได้นะคะ ติดต่อได้ที่ศูนย์ทันตกรรมชั้น 2 อาคาร B ค่ะ ฟันสวยยิ้มใสกับศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตค่ะ